สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ธีรพรนะครับ กับสาวสวย อ่า เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ พี่สาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสานะคะ
อ่า วันวิสานะครับ อันนี้ใครครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวค่ะ
พี่สาว พี่สาวแล้วขอดูน้องสาวหน่อยได้ไหมฮะ
ใช่ น้องสาวเหรอ
น้องสาวเป็นไง
แทนแทนแท
แท
น
นอ่า เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้
ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม อันอันนี้คือหลังทำทันที
คือ หลังทำเพิ่งเพิ่งจะหลังทำเพิ่งจะเมื่อกี้เนี่ยกี่ชั่วโมงอะน่าจะประมาณสองชั่วโมง
อืมครับ
สองชั่วโมงใช่
เป็นไงบ้างครับ สองชั่วโมงทำอะไรไป
อุ้ยไม่รู้เลยค่ะอ๋อหมายถึงว่าเอ่อ facelift ก็คือทำเป็นสองจุดสองช่วงก็คือช่วงดึงตาแล้วก็ร่องน้ำหมากค่ะ
อืม ตากับร่องน้ำหมาก คือ คือทีแรกกังวลยังไงนะ
ใช่
ขอ ขอดูอันนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อที่แรกเลยกังวลก็คือเห็นไหม
อ่าชี้ชี้ได้ไหมฮะ
เห็นไหมคะเนี่ยตาเนี่ยข้างหนึ่งมันจะไม่เท่ากัน
ครับผม
อีกข้างหนึ่งหนังมันจะเยอะแล้วมันตกอีกข้างหนึ่งมันโอเคอยู่แล้วก็มีเอ่อเหมือนพวกใต้ตาตรงเนี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็ ดึงให้มันตึง
ดึงให้มันตึง ตอนนี้
อืม
โอ้โห นี่ นี่ถ้าดู ถ้าดูร่องตรงนี้นี่หายไปเลยนะฮะ จาก จากที่เป็นก้อนๆเนาะ
ใช่ใช่หายใช่ไหม
ใช่เนี่ยจากที่เป็นก้อนๆเนี่ย หายไปเลยนะฮะ
คือตอนนี้ยังไม่กล้าส่องกระจกตกใจกลัวตกใจตัวเอง
ทำไมอ่ะ ทำไมกลัวตกใจตัวเอง
กลัวแบบว่ามันเกินอายุลงมา
อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมยังทายพี่สาเลยบอกอายุสามสิบแปด
สามสิบแปดเห็นไหม
เอออ่ะ เดี๋ยวให้คนดูนะฮะ คนดูช่วยกันทายหน่อยว่าพี่สาตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ หลังทำ
เออ
facelock ไป
ให้ทายถูกนะจะมีรางวัลตั๋วเครื่องบินครั้งเดียว
ตั๋วเครื่องบินด้วย
ไปแล้วไม่กลับค่ะ
ไปแล้วไม่กลับไปไหน
โอ้อยากจะไปไหนบอก
อ๋อ จะไปไหนบอกด้วย
ค่ะบอกด้วยไปแต่ห้ามกลับนะคะ
นะ อ๋อ ไม่มีไม่มีขากลับให้
ขา ขาไปอย่างเดียวค่ะขากลับไม่มี
ขาไปอย่างเดียว อ๋อ นี่ นี่ ที่นี่เขาให้อะไรไปครับเนี่ย ดูอารมณ์ดีมากเลย
โจ๊กค่ะเมื่อกี้พอทำเสร็จแล้วหิวมากน้องก็เลยให้ทานโจ๊ก
โจ๊ก อ๋อ ก็เลย
พอทานโจ๊กเข้าไปเอ๊ะทำไมอารมณ์ดี
โจ๊กเลย
โจ๊กเลยโจ๊ก
พามพาม เออครับ แล้วก็คือ คือตอนนี้ไม่มึนไม่อะไรเลย
ไม่มึนแล้วค่ะไม่มึนแล้วค่ะก็เมื่อกี้เอ่อพอเสร็จแล้วนั่งพักประมาณสักยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินเอ่อเดินลงมาจากชั้นสามแล้วก็มานั่งรอตรงนี้แล้วก็ทานโจ๊กน้องเอาโจ๊กมาให้ทานกับน้ำขิงค่ะพี่ว่าตั้งแต่ทำเนี่ยพี่ไม่ต้องกินน้ำขิงแล้วล่ะ
อือฮึครับ ทำไมฮะ
มันสดชื่น
อ๋อ มาสดชื่น
อืม
อืม
เอารูปนี้ลงได้ปะ
เออ ได้ครับ ได้ได้รูปนี้ลง
รู้สึกว่าว่าโอ้โหมันไม่มัน ไม่อยากจะเห็นอะ
อ๋อไม่อยากจะเห็น
ใช่
อืมอืมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไว้อ่าผมถือไว้เผื่อไว้
อ่าถือไว้ได้ค่ะ
นะครับอ่ามีคนถามนะครับเคสนี้ทำอะไรไปบ้างครับผม ฮะ
ทำตา facelock ค่ะทำสองช่วงก็คือก็คือช่วงช่วงช่วงดึงตา
ทำสองช่วง
แล้วก็ช่วงดึงตรงเนี้ยเอ่อร่องร่องหน้าผากค่ะ
อืมครับคือคือดูตอนนี้นี่คือแบบ ไม่เห็นเลยนะฮะจากจากก่อน
ใช
นี่
่
ตั้งแต่คือคือจริงๆกังวลตรงตานี่เยอะใช่ไหมฮะ
เยอะมาก
อืมครับตอนนี้ แล้วมีแผนจะทำอะไรต่อไหมฮะ
Nose
อ๋อทำวันทำเมื่อไหร่ฮะทำเมื่อไหร่
nose surgery เอ่อวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อสาม
คือช่วงนี้งด คิวเขาดาวนะคะไม่รับค่ะ
อืม
รู้ว่าคิวยาวแต่ไม่รับค่ะ
ครับ นี่พี่สามาจากที่ไหนครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์นี่คือกะปีนี้ไม่เข้าดาวเลยมาเข้าดาวที่ธีรพรแทน
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ
อ๋อครับ กะกะมาทำอะไรมาครับที่นี่
ก็คือก็เนี่ยสองอย่างเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับอันอันนี้คือพี่สาดูดูมานานหรือยังฮะถึงตัดสินใจมาทำที่นี่
ก็พี่เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรพี่จะศึกษามานานมากแล้วก็เอาของที่นู่นที่นั่นที่นั่นมา compare กัน ว่าเป็นยังไงแล้วก็เข้ามา consult
อืมครับ
อืม ที่พี่เลือกตัดสินใจที่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งพอเข้ามาแล้วอ่ะ มันดู friendly อ่ะ
อืมเป็นไงครับบรรยากาศ
คือ บรรยากาศเป็นกันเองมาก ซึ่งเออพอมาถึงพนักงานคือแบบว่า nice คือแบบ ทักทายทุกคนแล้วก็ ตอนแรกดูไม่ออกเลยว่าคนไหนคือพนักงานคนไหนคือหมอจนกว่าจะได้เปลี่ยนชุดเพราะว่าเดินทักกันไปทั่วทั่วทั่วไปหมดอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยไม่รู้แต่เอาจริงคือมัน nice มันมีความรู้สึกว่าเออเป็นกันเอง
ครับ อืมครับ
อือฮึ
แล้วคือคือเราได้ไปดูแบบที่อื่นมาด้วยไหมฮะ
ดูค่ะพี่เป็นคนที่ศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะแล้วก็ละเอียดมาก
อ๋อดู อืมครับแล้วแล้วข้อดีหลักๆทำไมถึงเลือกที่เนี่ย
พี่เป็นคนที่มีความ ก็อย่างที่พี่บอกคือพี่ชอบคือบรรยากาศมัน friendly
อืมครับ
เออทุกคนทุกคนที่มาคือมันมันเท่ากันหมด
อ่าฮะครับ
อือฮึ
อืมคือคืออย่างข้อดีที่เลือกทำ facelock อ่ะเพราะว่าที่พี่เห็นหลักๆอะครับ
อ๋อที่เลือกทำ facelock ก็คือเวลาเข้าไปดูคือ พอเห็น เข้าไปดูในรีวิวแล้วอ่ะคือ เวลาทำมาแล้วมันจะไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวไม่อะไรมากคือ พอตื่นขึ้นมา ก็สามารถเดินแล้วก็มานั่งกินโจ๊กได้เลย
อืมครับ
ถามว่าตอนนี้ปวดไหมยังไม่รู้สึกค่ะแต่อีกตีสองตีสามก็นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมครับแต่ตอนนี้คือชิวๆใช่ไหมฮะ
ชิลมากถามว่าไปช้อปปิ้งเดินไปช้อปปิ้งได้ไหมได้แต่ไม่มีเงิน
อ๋อ <laughs> อ๋อแต่ช้อปปิ้งเนี่ยไม่มีเงินเมื่อกี้ก็แจกตั๋วเครื่องบินแต่แต่ไม่มีขากลับ
ใช่ เพราะ ไม่มีขากลับค่ะ
นะฮะเออแล้วแล้วตอนทำเป็นไงบ้างฮะ
ต้องทำเหรอ
ครับ
พี่ไม่รู้สึกอ่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บเลย
ไม่รู้สึกเจ็บเลยตื่นมาก็สลึมสลือนิดนึงแล้วหมอก็ไปยืนจ้องหน้าเอ๊ะ
อืม
หมอคนที่ทำเราตัวก็ใหญ่นิดนึงแต่ทำไมตอนตื่นขึ้นมาหมอมาทักเราเป็นหมอตัวเล็กคือหมอชลธิศ
อ๋อ เจอคุณหมอชลธิศด้วย
ใช่ก็คุณหมอถามว่ารู้จักไหมคนนี้คือใครอ๋อรู้จักค่ะเพราะหนูติดตามอยู่
อ๋อ ครับ คุณหมอ คุณหมอมาดูเลยตอนหลังทำเสร็จ
ใช่ใช่ใช่น่ารักมากค่ะ
อืม
คุณหมอน่ารักมากน่ารักทุกคนเลยค่ะ
อืม ครับ ก็สวัสดีคนดูนะครับ ตอนนี้ใครที่กำลังดูอยู่นะครับ จากที่ไหนก็ อ่า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สาด้วยนะครับ ก็พี่สามาจากที่ไหนนะฮะ ขออีกทีฮะ ให้ ให้คนดูที่มาใหม่
อ่าสิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์นะครับ มาทำ facelock นะฮะ พี่สาทำ facelock ไปกี่ช่วงครับ
สองช่วงค่ะ
สองช่วงนะครับ เดี๋ยวให้พี่สาเล่าอีกทีได้ไหมฮะ ปัญหาเลย
แล้วพี่จะเมาไหมอะ
ฮะ ไม่เมาครับ ไม่เมา
อ๋อไม่เมา
<laughs> ครับผม อ่ะ เล่าได้เลยครับผม
นี่นะคะปัญหาที่พี่มาทำก็คือเนี่ยตาค่ะเห็นไหมคะตาไม่เท่ากัน
อืม
อีกข้างหนึ่งมันเป็นชั้นโอเคสวยอยู่แต่อีกข้างหนึ่ง <laughs> ทำไมมันมันเป็นชั้นแบนๆ
อ๋อ
แล้วก็มาดึงตรงนี้มาดึงช่วงช่วงใต้ตาแล้วก็หางตาเนี่ยค่ะแล้วก็มาทำเอ่อร่องน้ำหมาก
ครับ อืม ครับ อืม ว่าแต่ตอน ตอนแรกร่องน้ำหมากก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ
ก็ไม่ค่อยไหนๆก็
ทำแล้วทำทีเดียวเลย
ทำแล้วก็ทำทีเดียวเลยค่ะ
อ๋อแต่หน้าเรียวนะฮะ หน้าเรียวมากเลย
เรียวเรียวใช่ไหมคะ
เรียวครับ เรียว เรียวขึ้นนะครับ นี่มีคนทายอายุแล้วบอกพี่สาอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดค่ะ
อุ้ย
นี่หนักกว่าผมอีกนะ
เอา เอาไปเลยกุญแจห้อง
<laughs> กุญแจห้อง แจกอะไรไหม แจกอะไรไหม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ย
อุ้ยก็ต้องมีแจกสิคะถ้าอย่างเงี้ยแต่ไม่บอกว่าแจกอะไร
<laughs> อ๋อแต่ไม่บอกแจกอะไรนะฮะอ่า
อ่า
แล้วก็มีบอกที่นี่หมอเก่งมากค่ะ ใครทำที่นี่ก็สวย ดูจากนอร์เวย์ค่ะ อ่า จากนอร์เวย์ก็มานะฮะมาไกลเลย
โอ้สวัสดีค่ะนอร์เวย์
อ่า หน้าวีสวยมากเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ ดูใกล้ๆนี่ฮะ หน้าวีเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่คือค่อนข้าง เขาเรียกอะไร ข้างล่างมันก็คอยใช่ไหมฮะอ่า
อ่าฮะใช่ใช่คอยอยู่เห็นไหม
ข้างล่างคอย อ่า แต่ตอนนี้ก็วีนะฮะ วีเรียวเลยเออขอขอหน้าตรง
วี วีเรียว
ตรงดูได้ไหมฮะ อ่า แต่ผมว่าตรง ตรง ตรงที่เป็น อันนี้ก็จางลงนะตรง
อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะจะสวยให้ดู
จะสวยให้ดู โอ้โห นี่กะมาจัดเต็มเลยใช่ไหม
อ่ะแน่นอนค่ะ
อืม
เรามาถึงจุดนี้แล้วเราจะไม่ยอมให้มันพลาด
อ๋อ ไม่พลาดด้วย
ไม่ไม่ไม่พลาดค่ะ
ครับนี่มีคุณองค์หญิงนะครับ บอกทำตาปากจมูกต่อสวยเลย
โอ้ ทำตาปากจมูกปาก ปาก ปากปาก
ฝากไหมทำจมูกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสามเอ็ดนี้ใช่ไหมฮะสามเอ็ดนี้ทำจมูก
ทำจมูกก่อนค่ะ ใช่ใช่ใช่สาม สามสิบเอ็ดนี้ก็คือจะมาทำจมูกค่ะ
อืมสามเอ็ดนี้ทำจมูกนะฮะ
ใช่
หน้าเรียวขึ้นมากสวยค่ะขอดูอัปเดตหลังทำจมูกแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวหลังทำเรามาดูอัปเดตนะครับใครที่ดูอยู่ก็สงสัยอะไรก็สอบถามพี่สาได้นะครับว่าอ่าเป็นยังไงบ้างเนาะตอนนี้อืม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้แบบชิลมากเลย
พร้อมมากพร้อมตอบทุกคำถาม
พร้อมตอบค่ะ
อืมแล้วนี่เดี๋ยวไปไหนต่อฮะเนี่ยทำเสร็จแล้ว
ก็พอดีจะกลับบ้านเลยแต่ว่าจริงๆแล้ววันเนี้ยคือมันเป็นคริสต์มาสอีฟใช่ไหมคะเพื่อนๆเขามีนัดดินเนอร์กันสังสรรค์กัน
อืมครับ เอาดินเนอร์ต่อนี่เดี๋ยวไปดินเนอร์ต่อด้วย
อืมแต่ว่าก็ไปแต่ไม่ดื่มหรือไม่ไม่อะไรก็คือถามว่าปวดไหมไม่ปวดไปได้ไหมไปได้แต่ว่า
อ๋อ ใช่อ่าฮะ
ต้องเข้าบ้านก่อนค่ะไปเปลี่ยนโฉม
อ๋อเปลี่ยนโฉมอ่านะฮะอ๋อนี่มาแบบแนวสปอร์ตเลยนะครับ
อ่าสปอร์ต
อ่า
โอเค
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ใครมาคุณหมอชลธิศ
มาโชว์
มาแอบดูนะฮะอ่ามีคนถามนะครับพี่เขาทำเท่าไหร่นะฮะทำ facelock สองช่วงจะอยู่ที่สี่แสนสองนะครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่
ไม่ก็ราคาทั่วไปครับราคา
อ๋อ
standard ก็จะอยู่ช่วงบนสองแสนหนึ่ง
อ๋อใช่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 
ช่วงล่างสามแสนหนึ่งนะฮะสองช่วงก็สี่แสนสองนะครับผมตรงนี้อ่าแล้วตอนนี้ขอแนะนำได้ไหมฮะคนที่กำลังตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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  ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ว่า อ๋อก็คือเอ่อสำหรับผู้หญิงเรานะคะคือบอกได้เลยว่าอย่าหยุดสวยค่ะถ้าคุณหยุดสวยเมื่อไหร่ทุกอย่างจะไปจากคุณหมด
อืม อืมครับผม
ไม่ว่าจะเป็นสามีกิ๊กไปหมดค่ะ
สามีกิ๊กไปหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าคือหนึ่งที่ที่คิดมาทำเนี่ยก็คือไม่ได้ทำเพื่อสามีหรือกิ๊ก
ฮะ
เพราะไม่มีแต่มาทำเพื่อตัวเองอยากสวยค่ะแนะนำให้มาทำค่ะเพราะว่าหนึ่งการบริการทั่วถึงหมด
อืม ครับ
แล้วก็พอเวลาทำมาแล้วบอกได้เลยว่าไม่เจ็บจริงๆเพราะ
ไม่เจ็บจริง
ไม่เจ็บจริงๆเห็นหน้าพี่บวมพี่เขียวไหมก็ไม่มี
ๆอ่านี่นี่เพิ่งทำเสร็จมาสดๆเลยนะฮะ
เพิ่งทำเสร็จสดๆเลยค่ะ
อ่าครับผมแล้ว
แนะนำค่ะใครที่สนใจก็เอ่อเข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ตัดสินใจ
ครับผม นะครับ
อือฮึ
ใคร
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปตัดสินใจว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าพอตอนแรกอ่ะพี่สาวก็ดูรายละเอียดนู่นนี่นั่นหมดแล้วก็เข้ามา
ได้ครับ
consult พอเข้ามา consult ปุ๊บมีความรู้สึกว่าเออ เอ่อ ทั้งการบริการและหลายๆอย่างมันดีหมด
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะทำที่นี่
อืมครับผม โอเคเมื่อกี้มีคนบอกยี่แปดนะฮะล่าสุดล่าสุดให้ทายเลยฮะมาเท่าไหร่
ถ้ายี่ถ้ายี่แปดเอาเลขบัญชีมาเลยค่ะ
<laughs> ยี่แปดเลขบัญชีถ้าต่ำกว่ายี่แปดนี่ให้อะไรดีฮะ
โอ้ให้ตัวเลย
ให้ตัวเลยนะมีคนบอกหน้าเหมือนเด็กมปลายเลยค่ะโอ้นี่เด็กมปลายแล้วนะฮะโอ้โห ลดลงไปอีกลดลงไปอีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะดีใจค่ะดีใจ
ครับ อ่านะครับส่วนราคาใครอยากรู้ราคาหรือโปรโมชั่นอะไรนะครับตอนนี้ก็ inbox ไปที่เพจได้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตอบเนาะตรงนี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมส่วนทำกับคุณหมอทำกับคุณหมอ ทีมแพทย์ใช่ไหมฮะทำกับทีมแพทย์
ไม่ใช่ชื่อคุณหมออะไรนะจำไม่ได้เอ่ออีกคนหนึ่ง
ครับ
คุณหมออะไรอ่ะ จำไม่ได้ลองไล่ชื่อมาพี่จำชื่อได้
หมอชยศ
ใช่หมอชัยยศ
หมอโบ๊ท
หมอชัยยศใช่ไหม
ใช่
อ่า
นะฮะหมอชยศอ๋อครับผม
ใช่ค่ะหมอชัยยศ
ได้ครับสวยค่ะลดอายุเลยค่ะต้องเลิศแน่ๆดูจากฟินแลนด์ค่ะโอ้นี่มาจากฟินแลนด์เลยนะฮะ
อ่าสวัสดีค่ะฟินแล
อ่านะครับที่ฟินแลนด์นี่ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ
นด์ อากาศหนาวชัวร์คริสต์มาส
เนาะอากาศหนาว น่าจะฉลองกันอยู่นะฮะตอนนี้
โอ้ย ใช่ใช่
<laughs> อ่ามีคุณดาด้านะครับบอกทำตาอีกค่ะเอาเฉียวเฉียวแบวแบว
เฉียวๆตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเหยี่ยวอยู่แล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เออเฉียวเฉียวอาจจะเป็นเหยื่อจะไปโฉบเหยื่อแล้ว
เฉียวเหยี่ยว
นะฮะ <laughs> เออนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นจาก เดิมคนไข้คุยเก่งๆค่ะนะครับ ไม่ไม่รู้ว่าคุยเก่งหรือเมาอยู่นะฮะตอนนี้
หมอโจ๊กทั้งโจ๊กทั้งยา
<laughs> เมาโจ๊ก นะฮะโจ๊กที่นี่เป็นไงโจ๊กที่นี่อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากจริงๆเมื่อกี้อยากจะบอกน้องพลอยน้องพลอยที่ขอกลับบ้านสักถุงได้ไหม
นะฮะ เออต้องขอกลับบ้านสักถุงคือคือจริงๆลูกค้าหลายคนนะบอกว่าโจ๊กที่นี่อร่อยนะฮะทุกคนใครที่มานี่ต้องลองมาชิมนะโจ๊กที่นี่
จริงๆโจ๊กอร่อยจริงๆยังคุยกับเพื่อนเลยเฮ้ยโจ๊กอร่อยว่ะ
<laughs> โจ๊กอร่อย
อร่อย
อ๋อครับผมก็ตอนนี้โอ้โหคนดูร้อยห้าสิบร้อยหกสิบคนนะครับให้พี่สาเล่าอีกทีได้ไหมฮะปัญหาสำหรับ ก่อนก่อนหน้าที่จะทำ
โห
เนาะให้ให้คนที่มาเขาดูหน่อย็
ก อ่ะดูเลยค่ะคนที่เพิ่งเข้ามานะคะคือปัญหาหลักๆเลยกังวลเรื่องตาเพราะชั้นตาไม่เท่ากันเห็นไหมคะข้างนี้ กับข้างนี้ไม่เท่ากัน
อืม ครับผม
อ่ะฮะแล้วก็เรื่องพวกริ้วรอยตรงเนี้ยริ้วรอยตรงเนี้ยค่ะ
เวลายิ้มเวลายิ้มนี่คือมันมีตีนกาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้โห โอ้โหอย่าว่าแต่ตีนกาเลยมาทุกตีนเลยค่ะ
มามาทุกตีนเลยนะ
มาทุกตีนเลยอะ
อ๋อครับ
<laughs> คือเยอะมาก
อ่าฮะ
แล้วก็เลยทำการดึงไปสองช่วงแล้วก็จะมีร่องน้ำหมากด้วยนะคะร่องน้ำหมาก
อ๋อครับ
ก็เลยทำการดึงไปสองช่วงคือดึงช่วงห่างตา
ครับ
แล้วก็ดึงร่องน้ำหมาก
ครับผมอืม
เนี่ยค่ะ
อ่านี่ก่อน
แต่แต่แต่ตรงเนี้ยอย่าไปกังวลมันนะคะ เดี๋ยวจะสวยให้ดูค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะสวยให้ดู
แล้วเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมาทำจมูก
อ่าทำจมูกนะครับ นี่ ดูดูอ่ะเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะฮะ ตรง
โอ้ซูมจนเห็นเส้นเลือดขอดแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> อ่านะฮะ ดูตรงใต้ตานะครับ ดูกรอบหน้ากรอบหน้านี่คือชัดมากนะฮะ ดูเรียวเลยนะครับ นี่มีคนบอกคุณวนิดานะครับ สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวนิดา
อ่าจากฟินแลนด์เมื่อกี้ก็บอกอากาศหนาวค่ะ
อากาศหนาวอิจฉาจังเลย
อ่า <laughs> อิจฉาจังเลย อากาศหนาวนี่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผ่ม
ใช
อ่า แล้วตอนนี้ก็สดชื่นดีไม่มีอะไร
สดชื่นไม่มีอะไรค่ะ
อื
อืม
ม โอเค ก็สำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะครับ สงสัยอะไรก็ inbox ไปถามแอดมินในเพจได้นะครับ ว่าอ่ามีโปรอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้
โอเค
นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว อ่าโอ้โหมปลายมาแล้ว ตอนนี้อะไรต่อ
โอ้ยมปลาย
มีมาอีกวัด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไปไปพวกประถมอนุบาลนะคะเพราะว่า
<laughs> ไม่รู้จะแจกอะไรแล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อมปลาย
แจกหมดแล้ว ตอนนี้สาวสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดขอบคุณค่ะ
เออเออทำแล้วสวยขึ้นค่ะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนชมสวยค่ะสวยค่ะนะครับ ส่วนราคานะครับ ใครที่สงสัยเรื่องราคานะครับ inbox ไปถามได้นะครับ ว่าตอนนี้มีราคาโปรมีอะไรอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวมีน้องแอดมินเขาคอยตอบนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยวิสาไปแล้ว เดี๋ยวสามสิบเอ็ดเรามาอัปเดตกันดูอีกที
เจอกัน
เดี๋ยวนะก่อนก่อนจะไปอายุเรายังไม่ได้บอกเลย มีคนทายสิบแปดยี่สิบแปดสามสิบกันสรุปเท่าไหร่ฮะ บอกได้ไหมฮะ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าแล้ว ดูดูเหมือนไหมฮะเนี่ย ตอนแรกผมยังดูเลยเอ้ยไม่ไม่น่าถึงสี่สิบห้าทำออกมา
แต่ไม่ลดแล้วนะคะสี่สิบห้าไม่ลดแล้วนะคะ
ไม่ลดแล้วนะฮะ ไม่ลดแล้วครับ
แต่ถ้ากันเองก็ยังพอหยุนอยู่ไม่ลด
<laughs> อ๋อครับ ปกติปกตินี่ดูดูแลตัวเองยังไงครับ ดูเด็กขนาดนี้
อ๋อพี่จะเป็นคนที่ออกกำลังกายออกกำลังกายก็เยอะอยู่แล้วก็คือส่วนในเรื่องใบหน้าก็คือปกติทั่วไปทาครีมกันแดดนู่นนี่นั่น
อ๋อ ครับ
เอ่ออาจจะมีฉีดโบท็อกมั่งแต่ไม่บ่อยฟิลเลอร์ไม่เคย
อืมครับ ออกออกกำลังกายเยอะยังไงมันก็ไม่ช่วยเรื่องหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
เอ่อหน้านี้ก็ต้องมาให้คุณหมอดูนะฮะตรงนี้
ใช่ ใช่
นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีสามสิบเอ็ดเนาะทำจมูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่สานะคร
ค่ะขอบัคุณค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
บ อ่า ครับ สวัสดีครับ